สบายดีทุกๆคนมื้อนี้เอมี่สิพาไปบุกโรงงานผลิตช็อกโกแลตเป็นแบรนด์ดังแล้วก็มีชื่อเสียงในประเทศเยอรมนีหลายๆคนเห็นจังซี่ก็คือสิฮู้แล้วล่ะว่าเป็นแบรนด์ของอีหยังเนาะเพิ่นก็ว่าแบรนด์นี้ช็อกโกแลตก็แซ่บแซ่บแล้วก็เท่าที่เอมี่กินมาเอมี่ก็ว่าแซ่บเด้ทุกคนคันบ่แซ่บเพิ่นก็คือสิบ่ส่งขายออกไปทั่วโลกแม่นบ่ล่ะทุกคนว่าบ่มื้อนี้พ่อใหญ่เราก็เลิกงานไวแล้วก็มีเวลาเนาะเราก็เลยอยากพาเอมี่ออกมาขับรถเล่นหั่นล่ะแล้วก็อีกอย่างมันก็บ่ไกลจากบ้านที่เฮาอยู่หั้นนะขับรถมาก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีนี่ล่ะถ้าเอมี่จื่อบ่ผิดเนาะขับรถมาตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเด้ทุกคนก็เบิ่งโรงงานเพิ่นอยู่นี่ก็ใหญ่ใหญ่ทุกคนมาฮอดแล้วก็ไปหาบ่อนจอดเนาะรถแล้วก็เบิ่งผู้ใหญ่อยู่นี่ก็ย่างสลูสลูเข้าไปใน shop เลย นอกจากเพิ่นจะมี shop ที่แบบว่าขายช็อกโกแลตแล้วเพิ่นก็ยังแบบว่าเปิดเป็นทัวร์ทุกคนก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาเบิ่งวิธีการที่เพิ่นผลิตช็อกโกแลตแล้วก็เพิ่นก็สิอธิบายไปเนาะว่าช็อกโกแลตนี้มาจากไสว่ามันเป็นแบบใดอิหยังจั่งใดหั้นนะทุกคนเพิ่นก็ยังมีพวกร้านเอ่ออาหารแล้วก็ร้านกาฟงกาแฟเนาะทุกคนก็สามารถเข้ามานั่งดื่มแล้วก็สามารถเข้ามาแบบเยี่ยมชมได้เนาะแต่ว่ามื้อที่เอมี่มานี่มันก็ค่ำแล้วหั้นล่ะทุกคนมันก็เลยปิดหั้นนะเอมี่ก็เลยพาแบบว่าบ่ได้พาย่างเลาะเนาะแต่ว่าเอมี่ก็บ่เคยไปแบบเป็นทัวร์จักเทื่อเดะทุกเทื่อที่เฮามาเฮาก็สิพากันมาย่างเลาะซื้อช็อกโกแลตแบบนี้แล้วก็สิพากันกลับหั้นล่ะทุกคนมื้อนี้ก็พ่อใหญ่ก็เลือกไปก็ได้หลายรสชาติเลยทุกคนเข้ามาข้างในนี่เพิ่นก็สิมีแบบว่าอันช็อกโกแลตเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบว่าหลายแพ็กเกจเนาะเออแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระจุกกระจิกไว้มันก็เป็นตาฮักตาฮักหั้นนะทุกคนเฮาก็อยากแบบมีทั้งอันน้อยอันใหญ่อิหยังเฮาก็เลือกไปเลยบ่ว่าจะเป็นหลายๆรสชาติเลยทุกคนรสชาตินี่หลายคักขนาดแบบเลือกไปเข้ามาข้างในนี่โอ้ยคันผู้ใดมักแบบช็อกโกแลตเนาะมักของหวานอีหยังแบบนี้เอมี่อยากขอแนะนำเลยมาซื้ออยู่นี่เลยทุกคนแล้วก็อีกอย่างมันก็ราคามันก็สิถูกกว่ากันหั้นนะถูกกว่าข้างนอกเลยหั้นล่ะทุกคนเพิ่นก็ยังเฮ็ดเป็นถุงๆถุงๆแบบนี้ไปเลยแบบคะสีแล้วก็คะรสชาติไปนำได้เนาะอันที่เฮ็ดเป็นถุงแบบนี้เนาะมันก็สิถูกลงมาแหน่หน่อยหนึ่งหั้นล่ะพอดีว่ามันใกล้สิเบิดอายุแล้วหั้นนะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังสามารถกินได้ก็หลายเดือนเนาะเออก็คุณภาพก็คือเก่าหั้นล่ะมื้อนี้เอมี่ก็ซื้อไปก็เป็นแบบถุงๆไปเลยได้มาก็หลายถุงเติบทุกคนเอาซื้อช็อกโกแลตเสร็จแล้วก็ย่างเลาะเบิ่งแหน่หน่อยหนึ่งแล้วก็พากันกลับบ้านเนาะพอดีว่ามันก็ค่ำแล้วหั้นล่ะเอมี่ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอปานใดหั้นล่ะทุกคนพอดีว่ามันก็มืดหูมืดตาแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มืดเดะแต่ว่ามันก็ยามหนาวมันก็อันค่ำไวเนาะแบบยังบ่ดึกหั้นนะเออหั้นล่ะมาฮอดบ้านแล้วเอมี่ก็อืมก็เป็นแม่บ้านทุกคนก็มาหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าคือเดิมมื้อนี้เอมี่ก็สิเฮ็ดมันบดไปเนาะก็สิกินกับอบเป็ดเก่าที่เหลือหั้นล่ะแล้วก็เอมี่ก็มีอันหัวกะหล่ำน้อยนี่ไปนำเอมี่ก็สิเอิ้นหัวกะหล่ำเนาะแต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้อันชื่อว่ามันชื่อจั่งใดดอกแต่ว่ามันก็คือหัวกะหล่ำนี่ล่ะทุกคนเป็นคือแหนงหั้นนะเอมี่ก็เอามาล้างแล้วก็ทำความสะอาดดีๆแล้วก็โรยน้ำมัน olive oil ลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่อันพริกไทยลงไปนำเนาะเพิ่มความแซ่บหั้นล่ะเอมี่ก็สิเอาไปอบเด้บัดนี้นะทุกคนแต่ว่าผู้ใหญ่เลาก็บ่มักดอกแต่ว่าเอมี่ก็อยากอยากซื้อมาเฮ็ดกินหั้นนะก็เห็นว่ามันลดราคาเนาะทุกคนเนาะเออแต่ว่าข้อยกินข้อยก็แซ่บแต่ว่าผัวก็บ่แซ่บเนาะแล้วก็มื้อนี้เอมี่ก็มีอัน เอ่อซุปบักอึหรือว่าซุปฟักทองไปนำเนาะทุกคนเนาะเออก็กินเป็นแบบว่าเพื่อสุขภาพหั้นล่ะเครื่องปรุงก็บ่ได้หลายเฮ็ดก็ง่ายง่ายทุกคนเอ้ยกินแล้วก็แซ่บแซ่บเด้นี่นะเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเด้อซุปอันบักอึนี่นะทุกคนอืมนั่นล่ะอากาศหนาวๆแบบนี้ซดเข้าไปร้อนๆนะมีแฮงคักขนาดเด้อนี่นะมื้อนี้เอมี่ก็เติมครีมลงไปให้พ่อใหญ่นำเนาะแล้วก็ใส่ใบพาสลีย์ไปนำแล้วก็เอมี่ก็ใส่ซอสอันนี้ลงไปนำเนาะก็สิมีความเผ็ดหน่อยนึงแล้วก็จะออกเปรี้ยวไปนำแล้วก็เอาเสิร์ฟให้ผัวเลยทุกคนก็นั่งกินอยู่พื้นแบบนี้เลยเอาบัดนี้ก็โง่มาอือหือสิมาเฮ็ดมันบดของเอมี่อีกเนาะเออก็แบบว่าก็สุกแล้วบัดนี้เอมี่ก็ไปเทน้ำออกเนาะแล้วก็สิเอามาใส่หม้อเก่านี่ล่ะทุกคนเอมี่ก็ใส่เนยลงไปตอนที่มันร้อนๆนี่ล่ะเนยมันก็สิละลายเนาะแล้วก็สิมาแตะๆๆๆอันมันนี่ล่ะทุกคนให้มันแบบละเอียดละเอียดตามปกติแล้วบางคนเพิ่นมีเครื่องบดหั้นนะทุกคนเครื่องแบบเอ่อแบบเฮ็ดเฮ็ดบดหั้นนะมันก็ง่ายเนาะแต่ว่าเอมี่ก็คือเว้าหั้นแหละข้อยข้อยอยู่แบบบ่มีอุปกรณ์ใช้เครื่องครัวปานใดหั้นนะทุกคนข้อยก็แบบเฮ็ดไปตามมีตามเกิดของข้อยนี่ล่ะเครื่องปรุงของเอมี่ก็ใส่เกลือไปแล้วก็ใส่พริกไทยไปแล้วก็ใส่นมสดรสจืดของเรานี่ล่ะใส่ลงไปเอาเอมี่ก็กะกะเอาหั้นล่ะทุกคนก็แตะๆไปนำแล้วก็กะกะกะเอาไปนำเนาะเออหั้นล่ะเติมไปนำเทื่อละน้อยหั้นล่ะแต่ว่าก็คนยากคักขนาดเด้ทุกคนเทื่อมันสิละเอียดไปเนาะแล้วก็เหนียวเหนียวเบิ่งดูนี่อุปกรณ์ของเอมี่นะโอ้ยเลือกอันใดก็บ่สะใจปานใดเอาก็บัดนี้ก็สิเสิร์ฟไปกับเป็ดของเอมี่ล่ะเป็ดของเอมี่ก็หั่นไว้แล้วล่ะทุกคนแล้วก็เอมี่ก็อันตักให้ผู้ใหญ่อืมก็หลายจองเบิ่งความเหนียวดูนี่นะทุกคนรสชาติเอมี่ก็สิเฮ็ดออกเป็นแบบว่าจืดๆแหน่เดะบ่ได้แบบเข้มข้นแซ่บอิหยังหลายเดะเออแต่ว่าก็สิหอมเนยเนาะเออหั้นล่ะบัดนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ผู้ใหญ่เลยทุกคนก็ใส่กะหล่ำที่เอมี่อบมานี่ล่ะก็สิประมาณนี้แหละแล้วเอมี่ก็เอาซอสซอสที่น้ำมันออกจากเป็ดนี่ล่ะก็สิมาแบบโรยไปนำเนาะก็สิเพิ่มความแซ่บความนัวหั้นล่ะเบิ่งก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อเอาพร้อมเสิร์ฟให้ผัวอีกเด้อเจ้าค่ะทุกคนเบิ่งผู้ใหญ่โลดเบิ่งหน้าตาเลาที่เลากินอันกะหล่ำหัวน้อยๆนะเลาบ่มักแต่ว่าข้อยก็ให้เลากินเนาะทุกคนเอาคลิปวิดีโอของเอมี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ก็ได้บ๊ายบาย